ประกาศ สำนักนายกรัฐมนตรี เรื่อง พระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมาให้แก่วัดที่มีชื่อท้ายประกาศนี้ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปักเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลำดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม วัดป่าโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองยะป้อง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย กำหนดเขต กว้าง สามสิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนพิเศษ สองศูนย์เจ็ด ง วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
นิมนต์คณะสงฆ์เจริญชัยมงคล ชยัน